โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูทีวีรุ่น สามสิบสอง HD ห้าหนึ่งหนึ่ง AN นะครับ ของในแบรนด์ Aconatic หลักๆเลยทีวีตัวนี้เป็นทีวี สามสิบสอง นิ้ว เป็นทีวีดิจิตอลทีวี มันทำอะไรได้บ้าง มันสามารถต่อสายอากาศเพื่อดูฟรีทีวี สามสิบแปด ช่องของกสทช ได้เลย โดยโดยที่ไม่ต้องพ่วงกล่อง ส่วนรูปลักษณ์ของตัวเครื่องจะมาในรูปแบบ slim slim หมายถึงเป็นหน้าจอที่บาง พร้อมขาตั้งสองข้าง พอร์ตที่เขาให้มาก็จะมี USB เวอร์ชันสองจุดศูนย์ ช่อง HDMI สอง ช่อง แล้วก็ Component หนึ่ง ช่อง ช่อง AV หนึ่ง ช่อง แล้วก็พอร์ตต่อ Earphone หนึ่ง ช่องนะครับ หลักๆเลยในทีวีตัวนี้สามารถเล่นไฟล์วิดีโอใน USB ได้ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม พี โฟร์ เอ็ม พี สาม หรือภาพเคลื่อนไหวในในรูปแบบ HD ส่วนทีวีตัวนี้ resolution เจ็ดร้อยหกสิบแปด พิกเซล หมายถึงในใน range ของ HD นะครับ ส่วนการเข้าเมนูต่างๆ สามารถกดได้บนปุ่มเมนูบนรีโมท มีในการปรับภาพ ปรับเสียง ตั้งเวลาปิดเปิด หรือระบบ parental rating ในในการกำหนด rate ในการปิดปิดล็อกช่องหรือเปิดช่อง หลักๆเลยภาษาที่ให้มาจะมี สาม ภาษาไทย อังกฤษ และก็เวียดนาม เอาละครับ ผมก็ขอ นำเสนอ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ